สวัสดีค่ะ พบกับ All About Cactus Channel by Anne กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาขยายพันธุ์แมมเม็ดพริกกันค่ะ ซึ่งเจ้าแมมเม็ดพริกนี้นะคะ ก็เป็น Cactus ที่หาซื้อง่ายราคาถูกหรือจะไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะ แค่ไปขอเขาก็มีคนแจกจ่ายแล้วล่ะค่ะ เลี้ยงง่ายโตไวแตกหน่อได้ง่ายสุดๆไปเลยนะคะ ค่ะก่อนที่จะเข้าไปชมนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ทราบว่ามีคลิปใหม่ๆขึ้นมาเมื่อไหร่นะคะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเข้ามาชมกันเลยค่ะ น่ารักไหมคะ เวลาดอกเขาออกเขาก็จะออกกันเต็มเลยนะคะ แล้วก็มีฝักที่สวยๆอย่างนี้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับแมมเม็ดพริกนี้นะคะ ก็มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Mammillaria Prolifera นะคะ แล้วก็มีชื่อเรียกสามัญหลายชื่อนะคะ ภาษาไทยเราก็เรียกกันว่าแมมเม็ดพริก หรืออาจจะเรียกว่าแมมกระดุมทองก็ได้นะคะ แล้วก็มีชื่อภาษาอังกฤษอื่น เช่น West Indian Nipple-cactus หรือ Texas Nipple cactus ค่ะที่เราเรียกเขาว่าแมมเม็ดพริก เพราะว่าฝักเขาเนี่ยค่ะมีลักษณะเหมือนกับเม็ดพริกเลยนะคะ ตอนสุกสีแดง ตอนปลายก็จะมี ดอกที่แห้งติดอยู่เป็นกระจุกเล็กน้อยนะคะ และยังมีความเชื่ออีกด้วยว่าเจ้าแมมเม็ดพริกเนี่ยเป็นแมมแห่งโชคลาภนะคะ ถ้าใครเรียกว่าเลี้ยงไว้ก็สามารถที่จะเรียกเงินเรียกทองได้ดีนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยฟอกอากาศด้วย ดักฝุ่นละอองในอากาศได้ดี ไปไว้ใกล้ๆกับทีวีหรือเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะ เขาสามารถช่วยดูดรังสีด้วยนะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะดูดแสงสีฟ้าจากหน้าจอพวกมือถือพวกทีวีเนี่ยได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นมีประโยชน์มากนะคะ ตัวลำต้นก็จะมีตั้งแต่ทรงกลมนะคะ แล้วก็จะค่อยๆยืดยาวขึ้น เอ่อ ก็จะค่อนข้างเล็กหน่อยนะคะ ปลายยอดก็จะโค้งมน ผิวนอกของเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียว ก็จะเข้มขึ้นตามอายุนะคะ รวมทั้งตุ่มน้ำแล้วก็เนินหนามด้วย ก็จะขยายขนาดตามอายุ ใบของเขาก็จะลดรูปกลายเป็นหนามนะคะ ซึ่งก็จะมีหลายสีทั้งสีเหลืองที่เห็นนี้ก็จะเป็นหนามแดงนะคะ แล้วก็มีหนามขาวด้วยนะคะ ซึ่งก็จะดูรกรุงรังนิดนึงนะคะ สำหรับหนามเขาเกี่ยวก่ายกันไม่ค่อยจะเป็นระเบียบเท่าไหร่นักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนามขาวนะคะ ลักษณะของดอกก็จะเป็นทรงถ้วย ปลายกลีบก็จะบานออกหมดเลยนะคะ ดอกไม่ใหญ่ค่ะ ดอกเล็กๆ น่ารัก แต่ว่ามันน่ารักตรงที่ว่าเวลาเขาแตกกอออกมาแล้วเขาก็จะออกดอกในทุกๆหน่อเลยนะคะ ซึ่งทำให้เขาดูสวยงามค่ะ ดอกก็จะมีทั้งสีขาว สีเหลืองอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ แล้วก็สีชมพูค่ะ เขาจะผสมพันธุ์ในตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นอีกทีก็คือ ก็จะเห็นเป็นฝักสีแดงๆ แซมขึ้นมาตาม ตุ่มน้ำนี่แหละค่ะ แล้วเราก็สามารถที่จะเก็บไปเพาะเมล็ดต่อไปได้เลย แต่สำหรับ เจ้าแมมเม็ดพริกเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วการแยกหน่อออกไปปักชำเนี่ยง่ายสุดแล้วนะคะ ค่ะวิธีการเก็บเนื่องจากว่าหนามเขาแหลมคมมากนะคะ ก็ควรจะใช้ครีมในการช่วยดึงออกมา จะเห็นว่าหน่อเขาจะหลุดง่ายมากเลยค่ะ แค่ไปเกี่ยวโดนหนามเขานิดเดียวเห็นไหมคะเมื่อกี้นี้ก็หลุดติดมาด้วยแล้ว อันนี้เป็นการเก็บครั้งที่สามของต้นนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเหลืออยู่เล็กน้อยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเก็บแล้วก็ทำเหมือนกับ Cactus อื่นๆนะคะ คือต้องไปล้างเมือกออกให้สะอาดเลยค่ะ แล้วก็ผึ่งแห้งไว้สักระยะหนึ่ง ค่ะ อีกต้นหนึ่งก็จะเป็นต้นลูกของเขานะคะ ซึ่งก็ใช้วิธีปักชำจากหน่อที่หลุดๆมานี่แหละค่ะ ตอนนี้ก็แน่นเต็มกระถางอีกแล้ว ค่ะ ก็เหลือฝักอยู่ไม่มากนะคะ ก็เก็บไปซะเลยในครั้งนี้ ค่ะ ฝักก็กำลังสุกกำลังดีเลยนะคะ โอ้ย เห็นไหมคะ โดนนิดเดียวหลุดแล้ว แต่ไม่ต้องทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปปักชำได้เลยค่ะ เดี๋ยวเก็บไปให้หมดเลยนะคะ เก็บมาแล้วเราก็ใส่กระชอนที่ละเอียดหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าเม็ดเขาเล็กมากเลย เปิดน้ำเบาๆ แล้วก็ค่อยๆบี้ เอาเมล็ดออกมานะคะ ค่ะ เราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เก็บเปลือกเขาทิ้งไปค่ะ บี้ไปเรื่อยๆนะคะ น้ำไม่ต้องแรงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะกระเด็นหลุดออกไปนอกกระชอนหมดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปผึ่งให้แห้งนะคะ สัก ครึ่งชั่วโมงก็แห้งแล้วค่ะ หรือไว้วันหนึ่งนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นเม็ดสีดำๆเล็กๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปปลูกกันค่ะ วิธีการปลูกนั้นอาจจะปลูกบน พีชก็ได้นะคะ พีชมอส หรือว่าอาจจะใช้ เป็นดิน Cactus ไปเลยอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ใช้ดิน Cactus เลยค่ะ แล้วก็ผสมสตาร์เกิลจีนะคะ ผสมปุ๋ยออสโม สิบสาม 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 ไว้เลย เวลาที่เขาเจริญขึ้นมาเขาก็จะสามารถดูดอาหารได้เลยนะคะ เราก็โรยลงไปแล้วก็คลุกเคล้านิดนึงให้เขาไปอยู่ใต้ผิวดินค่ะ นะคะ พอเข้าที่เรียบร้อยแล้วก็เอาไปแช่ไว้ในน้ำนะคะ ให้เขาดูดซึมน้ำขึ้นมาจาก ทางก้นกระถางจนกระทั่งเขาฉ่ำ นะคะ จะรู้ได้ไงว่าฉ่ำก็ลองเอาช้อนแตะๆดูหรือนิ้วแตะดูก็ได้นะคะ ถ้าแตะแล้วมีดินเปียกๆติดขึ้นมาอย่างนี้ก็แสดงว่าชุ่มฉ่ำเพียงพอนะคะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้ เราก็โรยเมล็ดลงไปเลยค่ะ วิธีโรยก็โรยให้เขากระจายกระจายไปให้ทั่วเลยนะคะ อ่า วันนี้ก็มีไม่มากนักนะคะ เพราะว่า จริงๆก็ใช้วิธีการขยายพันธุ์โดยการ ชำหน่อมากกว่านะคะ อันนี้ทำให้ดูเฉยๆค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อาจจะโรยดินปิดบางๆก็ได้ หรือจะไม่ปิดก็ได้นะคะ เราก็ใช้ ช้อนอีกละค่ะ มากดเบาๆเพื่อให้เขาจมลงไปในดิน เล็กน้อยนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นค่ะ เราก็จะเพาะในระบบปิดนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาเตรียมถุงกันค่ะ วันนี้ก็จะใช้ถุงซิปล็อกธรรมดาเลยนะคะ ก็เขียนชื่อเอาไว้ จะได้ไม่ลืมว่าเพาะเมล็ดอะไรไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นแมมเม็ดพริก แล้วก็เพาะวันที่ก็ใส่ลงไปด้วยนะคะ สิบเก้า ตุลาหกห้า ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำลงไปในถุงเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้น้ำเนี่ยเขาหมุนเวียนระเหย เลี้ยงดูไว้นะคะ แล้วก็ใส่เจ้ากระถางที่เราทำการโรยเมล็ดไว้ปิดให้เรียบร้อย นำไปไว้ในที่ ร่มนะคะ ประมาณ สามสี่ วันก็จะงอกขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็สามารถที่เขาอยู่ในนี้ได้ไปเลยค่ะ ห้าเดือน หกเดือน โดยที่ไม่ต้องเปิดมารดน้ำนะคะ ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้ายังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ